อยากเล่น crypto game แต่ไม่รู้จะต้องซื้อเหรียญเกมยังไง มาดูครับผม
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิทคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง Satang Pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับ วันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เป็นการรีวิวการซื้อเหรียญไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็ช่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู แต่ว่าอันนี้จะเป็นในส่วนของBSC Chain นะครับผม หรือว่าเราใช้ในส่วนของ MetaMask นั่นเอง ก็ที่จริงอย่างอื่นก็ได้แหละ แต่ว่าเน้นหลักไปส่วนของ BSC Chain นะครับผม มา แต่ก่อนที่เราจะไปทำการรีวิวกันนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นการรีวิวนะครับ ไม่ได้เชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองครับผม และอีกนิดนึงครับ ขออนุญาตโฆษณานิดนึง พอดีตอนนี้ผมขายสินเชื่อ ส่วนบุคคลให้กับทางธนาคารเกียรตินาคิน ถ้าว่าใครอยากจะได้เงินก้อนไปใช้ ถ้าใครมีความแบบเฮ้ย เอาเงินไปใช้ทำไอ้นั่น เอาทำไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทักมาใน inbox Facebook ที่อยู่ใน description ได้นะครับ เราก็บอกว่าเฮ้ย พี่เต้ครับ ปรึกษาเรื่องกู้สินเชื่อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผม ก็บอกครับยินดีครับผม เดี๋ยวผมโทรไปพูดคุยได้นะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วย อันนี้เป็นอีกอาชีพหนึ่งของผมนะครับ เราจะทำอาชีพเดียวไม่ได้ <laughs> ต้องทำหลายอาชีพนะครับ อ่ะ ฝากด้วย ฝากด้วย โอเคครับ มาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำการซื้อเหรียญนะครับ เมื่อกี้แฟนทักมาแต่ขี้เกียจเปิดดูเอาไว้ก่อน <laughs> ในส่วนของการซื้อเหรียญนะครับ ผมแนะนำอย่างหนึ่งก่อน คือผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักแล้ว อย่างเช่น CryptoCar ทุกคนชอบเป็น CryptoCar บ้าง CryptoPan Bomb Crypto หรือว่าอื่นๆอะไรครับ PVU อะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีเยอะแยะเนอะเหรียญอะแต่ว่าผมแนะนำให้รู้จักกับเว็บนี้ก่อน เว็บนี้มีชื่อว่า Coin Market Cap Coin Market Cap คืออะไร เป็นเว็บที่รวมเหรียญ เรียกว่าเกือบทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผมเกือบทั้งหมดเลย เหรียญหลาย ๆ เหรียญจะพยายาม list ก็คือการเอาเหรียญของตัวเองครับเข้าสู่กระดานเข้าสู่เว็บไซต์ของ Coin Market Cap เพื่อให้หลาย ๆ คนนะครับเข้ามาดูว่าราคาเหรียญมันเท่าไหร่ เราจะได้เห็นได้ครับว่าราคาเหรียญเท่าไหร่ อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยราคา Dogecoin ที่ 9 บาทอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันดีอย่างหนึ่งครับในส่วนของเว็บไซต์ Coin Market Cap เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผม อย่างสมมติผมจะดูในส่วนของราคา C คานะครับ C คาราคา C คาตอนนี้เราจะเห็นอยู่ที่ 18.77 บาทนะครับผม บาทนะครับ เราจะเห็นตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราจะเห็นกราฟ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นตัวเลขได้ค่อนข้างชัดเจน ในการที่เราเข้าเว็บนี้มันมีข้อดีอะไรยังไงบ้าง ผมจะบอกให้ฟังอย่างหนึ่ง คือตรงโซนนี้ครับ ผมทุกคนจะเห็นนะ มันจะเป็นลิงก์เว็บครับ ก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเราคลิกไปตรงเนี้ยปึ๊บ มันก็จะพาเราไปที่เว็บไซต์เกมนั้นๆเลย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย อย่างน้อยกูก็เข้าเว็บถูก ถ้ากูพิมพ์เองบางทีมันเจอเว็บหลอกนะ มีตัว S บ้าง ตัว S เป็นตัว Y ตัว Z ตัวอะไรอย่างเงี้ยมันมีนะครับ พวกเว็บหลอกเนี้ยเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นโปรดระมัดระวังด้วย อันที่2ครับ อันที่2นะครับผม คุณจะได้รับในส่วนของตรงนี้เลยครับผมที่อยู่ address ของกระเป๋าเหรียญนั้นๆ ไอเต้พูดอะไรวะกูไม่เข้าใจ <laughs> ในส่วนของกระเป๋านะครับผมจะพาทุกคนไปดูก่อน ไอ MetaMask อะผมไม่พูดนะครับ เพราะว่าวิธีการ add วิธีการเพิ่ม chain วิธีการอะไรต่างๆ นานาการสมัครของ MetaMask อะผมทำไว้แล้วในคลิปเก่านะครับ เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปดูในคลิปเก่านะ วันนี้เราไม่พูดถึงตรงนี้นะ โอเค คือในส่วนของ MetaMask อ่ะ ผมบอกแล้วครับ ในคลิปเก่าเคยบอกว่าคุณสามารถ add เนี่ย import token ตรงเนี้ย เพื่อใส่ address ตรงนี้ได้ แล้วมันก็จะออกมาเป็นเหรียญตรงนี้ครับ เห็นไหมที่ผมมี list เหรียญเยอะๆๆๆเพราะว่าผม import ตรงนี้ขึ้นไป เราใส่ address ลงไปตรงนี้ ก็ใส่คือใส่เลข โอ้ย ไม่ใช่ <laughs> นี่อะไรเออแต่แทนยังถูกต้อง <laughs> นอกจากนั้น นอกจากผมเป็นไอ้นี่แล้วยังพูดคุยในภาษาแบบ เออ <laughs> ไอความรักนี่น่าเบื่อจริงๆเลย มีหมดอะ อ่ะเมื่อกี้นี้ผ่านไป ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมกดคัดลอกที่อยู่มา กดคัดลอกที่อยู่ตรงนี้มา กดเข้าไปนะครับ ไปที่ MetaMask ตรงนี้นะครับผม โอเค อันนี้ครับ มันเป็นที่อยู่เหรียญของ CryptoCar ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะ ตรงนี้ ถ้าว่าคุณ import เข้าไป คุณ import เข้าไปใช่ปะตรงนี้ปุ๊บ เนี่ย ของผมมันขึ้นมาแล้วเรียบร้อย แต่ถ้าคุณยังไม่มีพอกดมันก็จะให้กด next ไปเรื่อยๆครับ พอกด next ไปเรื่อยๆ คุณก็จะมีเหรียญอยู่ตรงนี้ เอาไว้ดูนะครับว่าเป็นเหรียญอะไร ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเหรียญในส่วนของเว็บCoin Market Cap มันก็เลยมีส่วนสำคัญ 2 อย่างที่จริงสำคัญหลายส่วนแหละ อันนี้ที่ผมอยากแนะนำว่าดูจะผ่าน Coin Market Cap เราจะเห็นชัดเจน อย่างน้อยคลิกไป มันก็จะได้เป็นเว็บเกมจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ตรงนี้ก็จะได้ในส่วนของ address token ของเกมที่เราเล่นจริง ๆ โอเค โอเคนะ นี่คือการ add และนี่คือการ add เหรียญนะ อ่ะ ต่อไปครับอีกอันหนึ่งคือ แล้วถ้าอยากได้เหรียญทำยังไงเนี่ย อย่างเนี้ย คือบางคนเติมได้แล้วนะ ผมเคยสอนแล้วนะว่า วิธีการเอาเหรียญเข้าในส่วนของ MetaMask ทำไง ไปดูคลิปเก่าอีกนะ ขอร้องนะครับ เข้าไปดูคลิปเก่าด้วยนะ มีอยู่นะครับ ผมทำไปแล้วนะ วิธีการนะครับผมก็คือเมื่อเราเอาเหรียญเอาเข้า MetaMask แล้ว เราอยากซื้อเหรียญอะเอาซื้อเหรียญเนี่ยอย่างเนี้ยผมอยากเล่นซีคาสมมติผมอยากเล่นเกมซีคาคนนี้อ่ะผมอยากเล่นเกมนี้ครับผมซีคาคริปโตคาตอนนี้ผมเหลือ7เหรียญเองผมอยากเอาเหรียญเข้าไปในเกมทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ผมแนะนำอย่างนี้ วิธีการนะครับผมคุณฟังนะ คุณนะ มีอยู่2เว็บไซต์ที่สามารถทำได้ คือที่จริงมันมีมากกว่านั้นแหละ แต่ว่าผมใช้อยู่2เว็บ อันแรกครับ Pancake Swap เราสามารถทำการแลกเปลี่ยนเหรียญที่เรามีอยู่ ซึ่งเหรียญที่ผมมีอยู่โดยปกติ ผมจะใช้เหรียญ BUSD ที่ Exchange มาจากSatang Pro นะครับผม แล้วก็มาตรงนี้ กับอีกเว็บหนึ่งครับผมมีชื่อว่า PooCoin เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าต้องทำยังไงทั้ง2เว็บนี้ทำงานยังไง โอเค อ่ะผมอยาก swap ผมต้องไปที่ Pancake Swap นะครับ กดเทรด กด Exchange โบะแล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่ในส่วนของเหรียญชื่อเหรียญชื่อเหรียญครับ ชื่อเหรียญชื่อเหรียญครับผมเป็นซีคาใช่ปะผมจะซื้อซีคา C C A R มีซีคาคลิกเข้าไปโบะอย่างนี้นะครับผม แต่วันนี้ไม่ได้ซื้อนะ ถ้าซื้อนี่ต้องไว้ข้างล่างนะ แล้วก็เลือกเหรียญที่เราจะใช้ซื้อเนี่ย BUSD เนี่ยจะซื้อกี่เหรียญก็ใส่ตัวเลขออกมาสมมติจะซื้อ1เหรียญ1 BUSD เราก็จะได้เหรียญซีคามาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็กด swap แล้วก็กดเน่ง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 ไปเรื่อยๆ เราก็จะได้เหรียญนะครับ ขออนุญาตไม่พูดนะครับ เพราะว่าถ้าขออนุญาตพูดอย่างเดียวไม่ได้ทำตัวอย่างให้ดู เพราะถ้าทำตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวมันจะเป็นว่าผมเสียตังค์หลายจังหวะ ขออนุญาตนะครับ โอเค นี่ประมาณนี้นะ อันนี้คือส่วนของการ exchange จากเหรียญที่เรามีอยู่ BUSD ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าผมได้ มีอยู่บอกแล้วว่าทำไงซื้อ BUSD แลกเปลี่ยน BUSD จาก Satang Pro มาใน MetaMask ทำยังไง แล้วก็เนี่ย พอได้มาปุ๊บ คุณก็ทำการ exchange 1 เหรียญก็จะเท่ากับ 1.77356 ประมาณนี้ แล้วก็กด swap ปุ้มไป โอเคนะ โอเคนะ กด swap ไปนี่เลยเด้งๆๆๆครับผม ถ้าหากว่าบางทีมัน เฮ้ย มันไม่สำเร็จว่ะ บางเกมอ่ะมันมีนะ บางเกมไม่สำเร็จอ่ะ แล้วก็สามารถเพิ่มค่า slipping page ตรงนี้ได้นะครับผม เหมือนแบบ เฮ้ย กูจ่ายตังค์มากขึ้น กูจ่ายตังค์ให้มึงส่งของให้กูเร็วขึ้น อะไรแบบนี้ครับ ตรงนี้ โอเค อ่ะ อันนี้พูดไปแล้วนะ อีกอันนึงก็คือ PooCoin เหมือนกันครับ สมมตินะ ผมใส่ CC นี่81ว่ะ ขออนุญาตเช็คก่อน โอเค เนี่ยครับ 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 แล้วถ้าเป็นเว็บนี้ทำยังไง เวลาเทรด เหมือนกัน ไปตรงนี้ครับ เทรดมันขึ้นตรงนี้เห็นไหม และอันเนี้ยค่อนข้างจะง่ายกว่า คือมันจะแบบ auto ให้เลย auto ให้เลย เมื่อกี้นี้เราใส่ไปแล้วว่าเหรียญ CC ขามันขึ้นนี้ auto มาเลย แล้วเราก็ใส่เลือกเหรียญที่เรามีครับ กดมาจะเป็นเหรียญ standard นิดนึงเนี่ย BUSD ใส่ไปหนึ่ง ใส่ไปหนึ่งเหรียญปุ๊บนะเราก็จะได้ 1.7724 ครับ แล้วกด swap กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามที่มันกำหนดนะครับ แล้วเราก็จะได้เหรียญมา เหรียญนั้นนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในนี้แป๊บนึงนะครับ ตรงนี้ครับเหรียญเข้ามาอยู่ตรงนี้ แต่ผมขออนุญาตไม่กดอย่างที่บอกคือไม่กด เพราะถ้ากดไปเดี๋ยว <laughs> โอเค ไม่อยากเสียตังค์เยอะพูดง่ายๆโอเคครับผม อันนี้วิธี swap นะครับผม แต่ตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยผมมีวิธี swap ที่ง่ายกว่านี้ คือเราอยู่ที่หน้าเว็บไซต์หน้าเดียว อันนี้ส่วนของผมนะ อันนี้คือส่วนวิธีการของผมนะครับจะคนอื่นจะมาพูดอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้นะ อันนี้ของผมนะ ผมใช้แบบนี้ ผมอยู่ที่หน้า Coin Market Cap หน้าเดิมครับ ผมสมมติผมเลือก CryptoCar ใช่ป่ะ ผมอยู่หน้านี้เลย แล้วผมกดตรงนี้ครับ มุมขวาเห็นไหมมีคำว่า swap CC car ผมกดตรงนี้คลิกขึ้นมา มันก็จะ swap ให้เองอัตโนมัติเลย เนี่ยครับ ไม่ต้องไปหน้าอื่นเลย ไม่ต้องไปหน้าอะไรนะแพนเค้กไม่ต้องไปหน้า PooCoin ผมอยู่ตรงนี้เลยปึ๊บ แล้วผมก็กดสมมติผมเอาสมมติผมซื้อ10เหรียญแต่ไม่ต้องสมมติอะผมซื้ออะไรกัน ผมซื้อ10เหรียญ BUSD นะครับผมจะได้มา17เหรียญ 17.8 นะครับ 17.8 ในกระเป๋าผมมีอยู่0ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ในกระเป๋ามี0นะโอเค ผมกดตรงนี้เลย ผม swap ตรงนี้เลยง่ายๆ นี่นะ เช็คให้ดีนะครับ เช็คทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีนะครับว่า เฮ้ย ถ้าคุณน่าจะได้รับอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า 17.74 นะครับ ทำไมเขาพูดว่าคุณน่าจะได้รับไม่ต่ำกว่า 17.74 เพราะว่ามันจะมีความผันผวนในจังหวะที่เรา swap ด้วยนะครับผม แต่ว่าเนี่ยขั้นต่ำไม่เกิน 17.74 แต่เนี่ยเขาคิดให้ว่า 17.83 แต่ว่าได้ไม่ต่ำกว่านี้อะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่จังหวะนะครับ แล้วแต่จังหวะที่เรากดซื้อผมกด swap เลยปุ๊บ อันนี้นะครับผมแต่ ผมยังไม่กดนะ ขออนุญาตเช็คก่อน เวลาทำอะไรก็ตามผมแนะนำอย่างหนึ่งเช็คก่อน เนี่ย ผมใช้ slipping แล้วแต่ถ้าให้เยอะมันก็จะไปเร็ว ถ้าให้ช้า ให้น้อยก็ไปช้า หรือบางทีอาจจะไม่ไปเลยก็แล้วแต่ผมให้ 0.5 โอเค ผมกด swap กด swap โอเคนะเนี่ยได้มา 17.8 ขั้นต่ำใน 17.8 อ่ะ ถ้ามันอย่างนี้สำเร็จมันจะขึ้นมาตรงนี้ให้เขาครับ แล้วเราก็ต้องเสียค่าแก๊สด้วย ค่าแก๊สเราเคยพูดไปแล้ว ค่าแก๊สคือค่า BNB ที่เรามีอยู่ในตัว แล้วกด confirm ไป ผมเสีย 0.01 หลายบาทนะ ทำคอนเทนต์ทีหนึ่งเสียตั้งหลายบาทนะ บางทีอยากให้ทุกคนสงสารผมนะ อ่ะพอเสร็จแล้วนะครับผมแล้วกด cross ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวรอตรงนี้นิดนึงครับผม นี่นี่นี่รอตรงนี้ผิด <coughs> เนี่ยเดี๋ยวเรียบร้อยขึ้นมาแล้วครับนี่ เห็นไหมครับ เป็นสีเขียวนะครับ เรียบร้อยตรงนี้ แต่ถ้าเป็นสีแดงจะไม่สำเร็จนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยได้ไหมซีค่า balance อยู่ที่ 17.9เอาละผมไปดูก่อนนะ 17.9 จริงไหม ผมบอกแล้วราคามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับผม เรียบร้อยซีคาได้เป็น 17.9 เข้าแล้ว โอเคนะ แล้วหลังจากนั้นบางเกมอ่ะมันก็เข้าได้เลย แต่อย่างเกมเนี้ยอย่างเกมรถเนี่ยมันไม่เข้าครับ เราต้องเอาเหรียญเข้าไปในเกมก่อน ซึ่งผมเคยเอาเหรียญเข้าไปในเกมโชว์แล้ว เดี๋ยวผมโชว์อีกทีเนี่ย อ่ะใส่เข้าไปเลย 17.9 ใช่ไหมอ่ะ10ใส่ไปเลย 17 เหรียญนะ อ่ะ 17.9 ก็ 17.9 ตกลงก็ใส่เข้าไปปึ๊บ ใส่เข้าไปเสียค่าธรรมเนียมเด้อโอ้เสียอะไรบาทวะ สาม โอ้โห เสียค่าธรรมเนียมเยอะมาก แต่ก็ทำให้ดูทำให้ดูทำให้ดู ไม่ซีเรียสไม่อยากซีเรียสแล้ว <laughs> ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพอดีมัน ช้าหน่อย อย่าช้าดิ ไม่ได้เล่นเกมวันนี้ไม่ได้เล่นเกมวันนี้มาแนะ รีวิวในส่วนของการเอาเงินเข้า เรียบร้อยครับ เงินก็จะเข้าไปแล้วเป็น 24.9 ประมาณนี้นะครับผม ที่จริงอ่ะมันจบแล้วนะ แต่ว่าผมมีเรื่องจะ บอกทุกคนก่อนครับว่ามันมีเรื่องอันตรายบางเรื่องอยู่ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมอันนี้ต้องฟังนะครับ อยากให้ฟังจริงๆสมมุติผมใช้ PooCoin นี่นะใช้ PooCoin นะ แล้วผมอยากเทรดแลกเปลี่ยนเหรียญเอ้ย ผมอยาก swap เหรียญ B Coin B Coin รู้จักไหม B C O I N B Coin คือ Bomb Crypto ซึ่งผมก็เล่นอยู่เกมนี้โอ้โหราคาขึ้นไปไม่น้อยเลย ผมอยากได้เหรียญ Bomb Crypto ทำไมครับที่เหรียญ B Coin ผมไปหน้านี้เลยครับ ผม PooCoin นะ เขียนไปเลยครับ B Coin B Coin ขึ้นมาเยอะมาก เห็นไหม ไม่น้อยนะครับผมขึ้นมาเยอะมากๆเลยทำไงดี <coughs> 5 4 3 2 1พอมันขึ้นมาเยอะๆอย่างเงี้ยครับเราไม่รู้หรอกนะว่าอันไหนของจริงพุ่งตรง อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้ อันไหนก็ไม่รู้ถูกไหมครับ เวลาดูอะครับ เช็คในส่วนของเลข address ดูที่หน้า crypto cap market เอ้ย CoinMarketCap นะครับ แล้วก็ดูเหรียญนะครับเนี่ยชื่อเหรียญ copy มาเลย แล้ววาง อันเนี้ยจะปลอดภัยที่สุด อันนี้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ เราค่อย swap อันนี้มุมที่ผมจะบอกว่า เฮ้ย ถ้า swap แบบนี้นะ ถ้า swap ในเว็บนะ อันนี้ถ้า swap ในเว็บพยายามเอา address ตรงเนี้ยมาใช้นะครับผม เพราะว่าป้องกันการมีปัญหาต่างๆ นานา เนี่ยเอา address มา เนี่ยมันก็ขึ้นมาอย่างนี้ครับ ใส่ address ไปก็จะขึ้นมาเหมือนกัน แบบนี้ครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรครับ ก็กด next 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 อะไรเงี้ย connect ก็ตกลงอะไรไปเรื่อยๆ ก็ได้เหมือนกัน แบบนี้นะครับผม ให้ดูก่อนนะ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้โปรดมาระมัดระวัง อีกอันหนึ่งที่ผมจะระวังหน้านี้แล้วกัน ที่จริงเป็นทุกหน้านะ ทุกหน้าเหมือนกัน สมมตินะ ผมไปเจอมา ผมช็อกมากกับเกมBunny Core ผมช็อกช็อกยังช็อกอยู่ อย่างสมมติถ้าเราอยากจะ swap Bunny Core อันนี้นะครับ ราคาที่ 0.3486 อันนี้นะครับ ราคาอย่างนี้ ซึ่งผมมีอยู่นิดๆหน่อยๆ สมมติผมอยากซื้อเราก็ swap อย่างนี้ผมเคยพูดนะ เนี่ยผมมีอยู่ 485 วันนี้ผมกด max เลย โป้ง ทุกคนดูครับผม ราคามันอยู่ผมมีทั้งหมด 485 ใช่ไหม เราสามารถตรวจสอบราคาได้จากตรงนี้เนี่ย485 ใช่ไหม ผมน่าจะได้สัก 169 บาท ถึงป่ะ 169 บาทก็ประมาณ 56 ดอล5เออ56 เหรียญ BUSD ดูผมใส่ไปเต็มนะ 485 เหรียญ แต่ผมได้ไม่ถึง คือน้อยมากเลย ทุกคนดูนี่นะ ดูนี่น้อยมากๆมากๆมากๆเลย ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับผมไม่ได้บอกว่าเหรียญนี้โกงหรืออะไรยังไงครับ แต่ว่าถ้าเจอเหตุการณ์ว่า เฮ้ยทำไมตัวราคาไม่ตรงกันวะ ผมควรจะได้สัก168ก็ตามน้ำหกสามสี่สองสามห้า15ก็สัก5เหรียญนะต้องได้สัก5เหรียญแต่ทำไมผมได้แค่0.005ซึ่งแบบน้อยกว่าเดิมแบบมหาศาลถูกไหม ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เช็คดีๆว่าผิดตรงไหนทำไมฉันได้เหรียญไม่ตรงกัน พยายามอย่ารีบนะครับ พยายามช้าๆพยายามช้าๆผมเข้าไปดูเงี้ยปึ๊บผมได้ผิดหรือเปล่า ไม่มีผิดตรงนี้ ไม่ได้เซตอะไรผิดจนมาเจอตรงนี้ครับผมนี่ price impact เจอ price impact ครับ ลบไป 99.50% โอ้โห เรียกง่ายๆ คือมันเรียกว่าเหมือนโดนค่าธรรมเนียมอะตีโง่ๆว่าเป็นค่าธรรมเนียมแล้วกัน โดนค่าธรรมเนียมไป 99.5% โอ้โหก็เลยไม่ swap แล้วผมก็สงสัยว่า เฮ้ย มันเป็นแค่ช่องนี้หรือเปล่า ผมตอนนั้นผมคิดอย่างนี้ ผมว่าเป็นช่องนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็คัดลอกที่อยู่ แล้วก็ลองไปเช็คในนี้ ซึ่งมันก็มีในนี้นะ เหมือนกันแล้ว โดนเหมือนกันนะครับนี่โดน 98.98%นะครับผม ใน PooCoin เป็นไหมผมก็ไปเช็คตรงนี้ ใน PooCoin นะครับ ผมก็จะเดี๋ยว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 แหมไม่กล้ากดเลยเอาว่าผมไม่กดแล้วกัน เพราะผมมองแล้วว่าคงไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยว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 เออ ไม่กดแล้วกัน กดไปเดี๋ยวซวย <laughs> ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ เวลาเราจะ swap หรืออะไรยังไง ไม่ว่าจะเป็นหน้านี้ หน้า exchange ไหนๆก็ตามโปรดระมัดระวังด้วย อย่าง BUR ผมเอามาพูดไม่ได้หมายความว่าผมโจมตีเขานะ คือเราสามารถ swap เขาได้จากที่หน้าเว็บไซต์ของเขาอย่างเนี้ยเราคือมัน swap ได้ปกติแหละที่หน้าเว็บไซต์ของเขาไม่มีอะไรผิดปกติเลย เพียงแต่ว่าที่ออกมาพูดอะเพื่อจะบอกว่าเฮ้ย ระวังด้วยนะ ถ้าว่าเจอเหรียญอะไรแปลกๆ แล้วตอน swap เราดูไม่ดี เราดูไม่ถูกอะไรเงี้ยมันก็จะเจออะไรแปลกๆแบบนี้ ยังไงก็โปรดระมัดระวังนะครับ ทุกการกระทำของ crypto มันสำคัญมากครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากได้เงินก้อน สินเชื่อส่วนบุคคลจากธนาคารเกียรตินาคิน ทักมานะครับใน inbox Facebook ก็คุยกันได้